ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V นะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวสกิน Mary เอส เอส กันนะจ๊ะทุกคนเนาะเออวันนี้ก็จะมารีวิวสกิน Mary เอส เอส นะคะก็ขอบคุณน้องเลนนะคะน้องเลนอีกแล้วนะคะคือแบบผู้สนับสนุนรายใหญ่ในการรีวิวสกินเวอร์คือ น้องเติมไอเดนฉ่ำนะคะช่วงนี้คือแบบเฮ้ย Amazing มากอ่ะคือ ทำไมผู้ติดตามรวยกว่าดิฉันคะทำไมดิฉันไม่รวยแบบนี้บ้าง คือถ้าดิฉันรวยฉันก็จะเติมทุกสกินให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะแต่ตอนนี้คือติดที่ว่าดิฉันจนค่ะไม่มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นนะคะก็ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนางแมรี่อีกันนะจ๊ะนี่สวยปะคะคือสวยเวอร์นะคะ เราไปดูกันสกินกันในเกมดีกว่านะคะว่าจะปังขนาดไหนจะเล่นเวอร์วังอลังการเหมือนสกินไหมหรือว่าจะอ่องแดกอ๋อๆนะคะไปดูกันดีกว่ามุงเจอแน่ไอพวกเซอร์เจอแน่เจอแน่นี่แมรี่อีกับสกิน เอส เอส นะคะไอพวกเซอร์เดี๋ยวเจอเลย ว้าวเจอแน่สกินฉันสวยที่สุดต่อให้หล่อนจะหยิบสกินไหนมาก็สู้ฉันไม่ได้หรอกอีพวก Survivor นอกจากจะหยิบเก๋กับ <laughs> นอกจากจะหยิบพวกสกิน เอส เอส มาพร้อมกันสามอันอันนั้นฉันยอมแพ้ค่ะแต่ตอนนี้ฉันสวยที่สุดนะที่นี้และก็จะไม่มีใครรอดไปจากตรงนี้ได้ค่ะไปดูกันในเกมดีกว่าจะรอดจะรอดไปจากที่นี้ไม่ได้จริงไหม <laughs> มาจ้าคุณสกินสวยมากเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการแบบ oh my god เอฟเฟกต์ดงเอฟเฟกต์เดินเดี๋ยวเจอแน่อีพวกเซอร์ฉันว่าตรงนี้นะน่าจะมีฉันเคยเดินมาแล้วมันเคยเจอไง ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย อุ้ย ในบ้านในบ้าน ในบ้าน
Hello.
คิเกต คิเกรตคิเกรต ยังไงคะ อุ้ยตีก่อนให้ตีก่อนด้วยมีการหยุด มีการหยุดให้ตีด้วยนะคะ อืมไม่โดนว้าย แรงมาก อีนี่มันจะตบฉันไหมง้าง ไม่โดนว้าย โอ๊ยไปไหนแล้ว มันนะคะ ปึ้งอย่ามามั่นค่ะแม่สวยขนาดนี้จะมาตบฉันได้ไงอุ้ยอีนั้นปั่นฉ่ำเลยนะอีนักเต้นนั่นน่ะ จะวางตรงนี้เลยนะคะทุกคนลงนี้ท่าอุ้มอยู่ในกระจกนะคะ อีนั่น ยังไงคะลูก อุ้ยมีเสียงเอฟเฟกต์เดินด้วยอ่ะทุกคน เล็งเฟดไปเลยค่ะ ง้าง ปึ้ง โดนค่ะอีนี่ เอ้า หล่อนจะมาสโลอะไรคะตลก ถ้าไม่เก็บไว้หล่อนก็จะเสียดายนะคะ หล่อนจะมาเสียดายภายหลังนะคะ ถ้าหล่อน อีนี่จะไปไหนคะลูก ว้าย กระจกวิเศษ เอาสิ อืมสะบัดหน้าจอแบบสามร้อยหกสิบองศา ตัวแม่นี่ skin สวยมากร่างแปลงร่างคือสวยสุดนะคะ ร่างแปลงร่างคือฉ่ำมงเลยนะคะ เอามาวางที่เดิมนะคะ ห้องวีบนดินนะคะว้ายเสกเข้าไปในกระจกแล้วก็เอาออกมาก็อีนี่เก๋มากอุ้ยอีนั่น อีนอนตั้นหยุดนะคะ แฟนเธอเหรอ อืมไม่ได้ค่ะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย อืมหล่อนทำอะไรกันคะ อุ๊ยอีจินโนะรุก กระจกแบบตัวแม่ ไม่ดูอะไรเลยเธอเลือดช็อกไว้คือฉันโดนรุมล้อมทุกคนช่วยด้วยฉันโดนรุมล้อม ไปไหนเธอเลือดช็อกช่ำเลย มาค่ะอีนี่ขึ้นมาเลย ว้ายอีนั่นจะไปไหนน่ะ มันจะไปช่วยหรอปล่อยมันช่วยไปนะคะแล้วเอาเอาอีนี่ตายก่อนนะคะ นี่คือเธอเลือดช็อกสองรอบช่ำคือโคตรจะปังอ่ะคือแบบตัวแม่ตัวหม่ำตัวแม่ตัวหม่ำตัวให้นมบุตรนะคะ ว้ายอีนั่นมันกลับไปช่วยอีนี่ช่วยคนบ่อยเนาะ อีนี่ช่วยคนบ่อยนะคะชีวิตนี้ทำอะไรไม่เป็นช่วยคนเป็นอย่างเดียว เตะกระจกหา อุ้ยฉันเสกไก่ไปปะ ว้าย ว้ายจะไปไหนคะโดนบีบซ้ำๆนี่ตัวแม่ขนาดนี้น้องจะมาอะไรเอ่ยเอาไปที่เดิมอุ๊ยอีนั่นเป่านกหวีดเวอร์ไม่ดูตามาตาเรือยกเลิกก่อนค่ะสาวอย่ามาเป่านกหวีดอะไรกันตรงนี้คือตัวแม่มาค่ะนี้ถ้าน้องไม่หยุดนะคะพี่จะเอาถือกระจกไปจิ้มเลยค่ะ ไงเอ่ยอีนี่ อุ๊ยฉันเจออะไรไม่รู้แบบแบบตรงนี้อุ้ยมันมันจะข้ามไปช่วยมันอยู่ข้างใน ใช่ไหม อืมมันอยู่ตรงเนี้ย อีนี่รู้มาก กระจก อืมฉ่ำมงฉ่ำมง เอ้ามาทำไมเอาอันนี้คือ สังวะจะรักกลับมาค่ะเอฟเฟกต์หมุนอุ้ยทุกคนคือมันฉ่ำมงจริงๆนะคือแบบโอ๊ยเนี่ยคือแบบโอ๊ยตานี้ก็จบฉ่ำแล้วโคตรอลังการและ skin ก็เวอร์คนเล่นก็เวอร์นะคะไม่มีใครได้ออกจริงๆนะคะ เออทุกคนหรือว่าตอนที่แบบฉันตีอีอะไรนักเต้นล้มแล้วที่นี้อยู่ๆอีนั้นข้ามมามันคิดว่าเป็นร่างเงาหรือเปล่าคืออีร่างเงากับอีร่าง ร่างจริงอะค่ะทุกคนคือตอนแบบเสกกระจกแล้วมันมองไม่ออกจริงๆนะแล้วนางก็เลยข้ามมางงมากนะคะก็มาต่ออีตาหนึ่งนะคะเอาให้จึ้งเอาให้มงกันไปเลยนะคะ มาจ้าแมรี่ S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  ต้องเจอพลังแห่งแมรี่แหละอีพวกนี้ มาค่ะมาค่ะเราเดินไปเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะมีหนึ่งคนจริงไหมไหนดูซิอืมไม่เห็นมีเลยอ่ะ ในบ้านน่าจะมีหนึ่งคน ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยมีไหมคะ มีจริงด้วยอีนักข่าว ปึ้งหนึ่งแผลฟรีๆแบบนางเอกริเกว้ายแรงมาก ปึ้ง มันวิ่งอะไรไม่รู้ ว้าฉันเพิ่งเห็นเอฟเฟกต์กระจกเสกเมื่อกี้คือเก๋มากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันดูกันไม่ออกเลยนะทุกคน skin ล่างนี้กับอีล่างกระจกอ่ะ คือใสๆเหมือนกันคือแบบเป็น skin ที่ได้เปรียบมากในการเล่นนะคะ skin นี้หุยเปิดมาแล้วห้องวีแบบนี้คืออะไรคะฉ่ำๆปะลงไปเลยค่ะว้ายอะไรอ่ะ มีแพะร้องด้วย skin เนี้ย คือฉ่ำอึ้งฉ่ำอึ้งนะคะ อุ๊ยอีอันนั้น มันปั่นอยู่ตรงนู้นนะคะ ไร ไรอัพ อืมอืมไม่โดนได้ไงวะน่ะ พี่หมุน พี่หมุนขนาดนี้แล้วมันไม่โดน ห้ามปั่นนะคะ พี่ไม่ให้ปั่น ใครจะมาช่วยจ้าฝั่งนี้ไม่มีใครมาช่วยนะนะวิอีนั่นก็ปั่นช่ำอีกแล้ว สั่นสองนะคะ โซนนี้อีกรอบหนึ่ง มันมั่น อืม โดนค่ะ รอบนี้โดนบอกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครจะมาคะ ใครจะมาหูขึ้น ทุกคนหูขึ้น ใครจะมา ช่วยหนูด้วย หนูเป็น หนูเป็น หนูเป็นอันนั้น หนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไรก่อน <laughs> หนูเป็นแพนิค หนูจะมาไล่อีเซียรีต่อนะคะ มันมั่นปั่นนะคะ อีเซียรีมั่นปั่นนะคะ ทุบอันนี้มันทิ้งก่อน เชียรีจ๋า เอ๊ะ มันเดินไปฝั่งนู้นเลยเหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะ ใครปั่นอยู่ตรงนี้ ว้าย เซียรี โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย กระจกอองเวอร์ยังไงคะ อุ๊ย มันปี๊ดหนีอ่ะ ทีนี้มันปี๊ดหนี ติดสโลว์แบบนี้ ปึ้ง ว้าย ปึ้ง <laughs> ทำอะไรเนี่ย น้องคะ อืมโดนประกบแซนด์วิช งงมากมานี่ค่ะโซนสองเครื่องไปเลยค่ะตรงนี้ ว้ายอุ้ยมีดแปลงร่างเป็นกรรไกรอ่ะทุกคน ปกติมันจะเป็นโคมไฟแบบนี้นะคะมันไม่ใช่โคมไฟสิมันคือกุหลาบกุหลาบติดไฟ ปั่นหนึ่งปั่นสองอุ้ยใครจะมาช่วยเอ่ย คาร์บอย แจ็คเป็นคาร์บอยใช่ไหม อุ้ยมันฮุกฉันมันฮุกฉัน ยังไง อุ้ย นึกว่าจะเทอร์เรสแล้ว ยังไงเอ่ย ฮุกอะไรคะลูกเป็นอะไร อีนี้กูกระจกตามเลยค่ะว้ายกระจกอะไรนะ ยังไงเอ่ย กรีดไปไหนคะลูก หนูจะกรีดไปไหนคะ พังไปค่ะ อุ๊ย เราคิดดีใช่ไหมที่เรากลับมาไล่อีนี่ มันลูกอีเปไม้อ่ะ โอ้ยมันมีสปินด้วย อืมหมุนสามร้อยหกสิบองศามันมันเกินมานี่ค่ะอุ๊ย อีลูก้าก็ปั่นฉ่ำ ลูก้าอยู่แถวนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้หูขึ้น ลูก้าอยู่แถวนี้ อุ๊ย เล็งเลยเล็งเลยทีนั้นมันไปปั่นนะคะสองเครื่อง ยังไงเอ่ยจะได้ไหม ไปไหนมาให้ตบ อีนั่นมันน่าจะไปหากันนะคะอีสองคนนั้น ไม่เป็นไรอุ้ย แรงมาก เสกกระจกมาหา ว้ายแอบอยู่ด้วยกันเหรอจ๊ะ น้องคาร์บอยไป ไหน ว้ายวิ่งไปข้างหลังละจ๊ะฉันเห็นนะจ๊ะตาทุกคู่เห็นค่ะหล่อนจะไปไหนเอ่ยตัวแม่ขนาดนี้เล่นเวอร์ขนาดนี้เก็บสี่มันก็ไม่ อยู่ไกลมือฉันยังไงเอ่ยลูก้าว้ายแรงมากลูก้าหายนะคะทุกคน ฉันทำลูก้าหาย อุ๊ย หยุดอีกระตุ๊ด หยุดอีกระตูดแม่ได้ลองไปหมดแล้วดูสิอุ้ยนี่คือฝาแฝดของฉันหรือเปล่าทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้ โอ้ my god โอ้ my god อ่ายอมแพ้ค่ะสามสามมงมงสองตาแบบนางเอกหมอรำว้าย skin สวยก็เลิศด้วยอ่ะ เป็นไงจ้าเป็นไงจ้า skin เลิศมากคนเล่นก็ปังเก็บสี่เก็บสี่แบบอืออืออือคือฉ่ำเวอร์นะคะ skin อลังการอลังใจเวอร์วังอลังการแล้วก็คนเล่นก็เลิศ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 เก็บสี่ทุกตาแบบนี้มันทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะคะเออ จะกดจะไม่กดไลค์ไม่ได้นะคะปังขนาดนี้ feel feel เวอร์นะคะก็ skin สวยมากเลยนะจ๊ะทุกคนก็ skin เอส เอส เนาะจะพูดว่าไม่สวยไม่ได้คือทุกสิ่งทุกอย่างออกแบบมาแบบนี้นะคะก็นะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง conyz และก็อย่าลืมติดตามและก็กระดิ่งนะคะคลิปโพสต์ปุ๊บจะได้เจอปับนะคะก็ไปแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย